สวัสดีกันด้วยนะครับ พบกับรายการ TDC Cat Gamer นะฮะ วันนี้ก็จะมา เอ่อวิสอนวิธีดาวน์โหลดนะครับ เกม อ่า เกมเศรษฐีของจีนนะฮะ หรือ อีนี่นั่นเองครับ หรือไต้หวัน จีนไต้หวันนั่นแหละครับ โอเคครับ สิ่งที่ต้องมีสองแอปนะฮะ โหลดอันนี้ได้ต้องโหลดอันนี้มาอีกครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะสอนโหลดเกมเศรษฐีแบบ เอ่อ คิว คิว ก่อนนะครับ อย่างแรกนะครับก็ นี่นะฮะ เข้าไปที่ สี่สามเก้าเก้า นะครับ นี่ เดี๋ยวเริ่มแต่แรกเลยดีกว่าครับ พิมพ์ว่า อะไรนะ พิมพ์ว่า Rhymeable ลองดูสิ Rhymeable นะครับ เจอไหม แป๊บหนึ่งนะครับ อืม รู้สึกว่าเน็ตผมมันช้ามากเลยนั่นเนี่ย แล้วครับผม เปลี่ยนใหม่ก็ได้ Let's get lit นะครับ ลองดู ลองดู โอ้โห เพราะฉะนั้นก็คงเป็น Limable นะครับ อ่ะ ลองค้นหาดู สับสน สับสนแล้วเนี่ย การค้นหาอีก โอ้ โอเค เอาง่ายๆครับ พิมพ์ Limable หรือว่า Line Let's Get Lit คิว คิว เอ้ย เราพิมพ์ Let's Get Lit คิว คิว นะครับ มันจะได้รูปออกมาเป็นอย่างนี้นี่ นี่ครับ มันจะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ รูปอย่างนี้ ตัวต้องมีตัว G นะครับ นะครับ แล้วก็โหลดเลย อ่ะ เดี๋ยวผมลองเข้าอีกรอบดิ เน็ต error นี่ไง ใช่ปะไม่ใช่นี่ <laughs> โอ้ นี่ครับ นี่ พิมพ์ Let's get lit ไปนะครับ ก็จะมีอย่างนี้นะฮะ กดโหลด กดโหลดเลยครับ กดโหลดปุ๊บ นะครับ ก็จะได้ ไออันนี้มานะฮะ ต่อไป คิว คิว นะครับ ต่อไปแอปที่ คิว คิว คือแอปที่ใช้สื่อสารนะครับ อันนี้ อ้าว มันหายไปไหน โอเคครับ เอฟ คิว คิว โอเค โอเค แป๊บนึง แป๊บนึง อืมอืมอืมโหลดได้จาก Play Store นะครับ นี่ครับพิมพ์ คิว คิว ไปเลย นี่ มันจะขึ้นหน้าตาอย่างนี้ครับ เลือกอันแรกไป อันแรกครับ อันแรก แชทเนี่ยที่มันเขียนแชท อ่ะ โอเคมา ถึงตา อืม กดถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ ก็กด Sign up ไปเลย แล้วก็เลือก อะไรวะ เลือก Thailand นะฮะ Thailand อยู่ไหน นี่ไง Thailand แล้วเขียนเบอร์ไปเลย หกหก เออ อะไรวะ confirm ครับ นี่ครับ กำลังส่ง จะส่งไปทางอีเมลนะครับ ลงทะเบียน รอแป๊บ รอแป๊บ อ้าว ทำไมส่งไม่ได้ เอาใหม่อีกรอบนึง เร็ว ไม่ได้ เออเงบเอาใหม่เอ็มเป็นศูนย์หรือเปล่าตรงนี้ เบอร์ผมอันนี้นะครับ เฮ้ยเราว่าเรามัวนะหกหกหกนี่พิมพ์ศูนย์เก้าสี่นะหกหกนี่แทนศูนย์ใช่ไหม อืม เดี๋ยวดูก่อน ห้านาทีแล้ว ใช้เวลาเซ็นนานมาก เซ็นกำลังส่งนี่ มาแล้ว ใช่ปะวะเออเนี่ย อ้าว อะไรเนี่ยทำไมมันไม่ได้ เนี่ย มันส่งข้อความมาให้แล้วเนี่ย เนี่ย ห้าสี่สามเก้าศูนย์สามเนี่ย ไม่ไม่ได้วะ เดี๋ยวดูก่อน เออนี้เปล่าวะ หรือว่าเราผิดอันกันวะไอ อืม โอเคผมรู้แล้วว่าต้องทำยังไง เออเมื่อกี้ผิดพลาดไปหน่อย สมัครไม่เป็นจริงด้วย หนึ่งสองหนึ่งสี่เจ็ดสอง หนึ่งสองหนึ่งสี่เจ็ดสอง คือเมื่อกี้ไอ้ตรงที่เราใส่เนี่ย เออไอ้ตรง ไอ้ตรงที่เราใส่เบอร์นะครับเราไม่ต้องไปพิมพ์ซ้ำแล้ว มันมันเขียนว่าบวกไทยแลนด์บวกหกหกแล้วเราพิมพ์เบอร์ของเราไปเลยนะครับไม่ต้องพิมพ์ศูนย์ไม่ต้องพิมพ์หกหกนะครับอย่างเช่นเบอร์ผมเนี่ย ที่มันเขียนบวกหกหกไอ้ตรงข้างหลังนะครับ ให้เราเขียนเก้า ให้เราเขียนเบอร์ไปเลยนะครับ อ่าของผมก็เป็นหกหก ไม่ต้องพิมพ์หกหกนะครับ งงมั้ยเนี่ย เอาเป็นว่าที่เขาพิมพ์ไอ้นั่นน่ะ ให้เราพิมพ์เก้าสี่แปดแปดเจ็ดนะครับตามเบอร์ที่คุณในนี้เลยศูนย์นะครับ อืมโอเคมา ขอตั้ง nickname นะครับว่า TDC Cat Game นะฮะ ดันไปเลย Get start No new friend นะฮะโอเค นะฮะเราก็สมัครไปเรียบร้อยนะครับสมัครได้แล้วกว่าสมัครได้ นานแทบแย่ เร็วอ่าโอเคครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวเกมนั้นเลยนะครับของเศรษฐีนะฮะ เดี๋ยวผมอัด อ่าเดี๋ยวผมค่อย ตัดคลิปไปนะฮะโอเค